วันนี้เราจะทำแกงกะหรี่ไก่ใส่น้ำมันไปแล้ว แล้วก็ใส่พริกแกงแดง ไฟ แล้วเราก็คั่วพริก
ทำไมมันตัวมันสั้นไปไงวะ ผงกะหรี่คั่วห่น่อย
เราจะใส ผงกะหรี่ เอาไปผัดให้มันหอมๆ
ใช่
แกงกะหรี่ตะกี้พูดแกงกะหรี่หรือมัสมั่นไปแล้ว เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไปผัด
ไม่ต้องใช้วิธีรีตองมาก
นี่
เอาน้ำช่วยไป
อุ้ยหอมแล้ววะ
ยังไม่ได้สุก
ใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำนิดนึงก่อน
พอเราผัดให้เครื่องหอมแล้วนี่ เราใส่สูตรเด็ด กะทิ
ใส่กะทิเคี่ยว
เคี่ยวไป นี่ไก่สุกแล้วใส่นี่
เนี่ยมันจะนัว
มันฝรั่ง เดี๋ยวไปตุ๋นไปเรื่อยๆ
ใช่
เสร็จแล้วเราจะปรุง
ปรุง ปรุงแบบรสชาติแม่เลย
แบบไทย น้ำตาลมะพร้าวจ้า
<laughs> ใช่
เพื่อความนัว น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ขาดไม่ได้ ใส่หลายแซ่บหลายฟึบ อ่าคน คนคนโคเลโคเลก่อน แล้วก็ชิมแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอ่าอ่อนเค็มไปหน่อย เราใส่เกลือไปนิดนึง โอเค แล้วจ้าปิดไฟ เป็นไงสีสวยไหม อืม กับข้าวแรงนี้จ้าแกงกะหรี่ไก่ เดี๋ยวทำอาจารย์ไปหน่อย